ไมฮาร์ดและบาทที่สามโรนัลโด
อ่ากำตัวนี้กำไว้เฉยๆอย่าอย่าเพิ่งกำนะ อย่าเพิ่งปล่อยนะ
ปล่อยมาหน้าครูเบียร์แหกนะลูก
คุณยาถ้าถ้าถ้าเอาออกหาให้มันเท่าๆกันกับพวกนี้เด้อตัวสลักมันอ่ะ มันมันถึงจะลงล็อกดี
อ่าพร้อมค่ะ
สอง
ไป เอาสูสี
ไปตรงไปตรง
เอ อ ใช้ได้ใช้ได้ปห้าอ้าวกลุ่มกลุ่มกลุ่มสุดท้ายของห้าทับหนึ่งค่ะ
สามตัวบาทครับ
รักครูการ์ตูนนะคะ
ทีมสามตัวบาท
เชิญค่ะ
ลงคนละห้อง
รักครูการ์ตูนนะคะจรวดลำนี้ประกอบไปด้วยวุ้นเส้น ปีใหม่
ขายขายฝา
ฟาง
ฟาง ปีใหม่วันใหม่แล้วก็วุ้นเส้น วุ้นเส้นนี่จะไปถึงกัมพูชาไหมคะนี่จรวดลำนี้
โอ้โห มันมันตายแล้วเด้อ มันจะเป็นของคาราเมนเนี่ยอย่าเพิ่งกำอย่าเพิ่งกำอย่าเพิ่งกำให้มันอันนี้ก่อน
ถ่ายเพื่อนถ่ายครูถ่ายครูถ่ายใบเด้อ อ่าพร้อมค่ะ
ใช
โอ้
่
โหโอ้โหเฮ้ย
โอ้โห
โอ้ห้าทับหนึ่งมีแต่ไกลๆนะคะ อ่าปห้าทับสองสาธุเก้าเก้าโอ้โห สาธุเก้าเก้านะคะ แก๊ง
แฝดสยาม
แก๊งแฝดสยาม
สี่บอกให้มา
แอลลี่โฟมมี่การ์ตูนนี่
จะได้เข้ากับคอนเซปต์แฝดสยาม
อ่า จะได้เข้าคอนเซปต์เพื่อนเขามีนี่หมดเลยลูก อันนี้จรวดนางฟ้านะคะ มีแต่คนสวยๆ
นางรำทั้งนั้นเลย
ฮะ
ซ่อมเสร็จเมื่อกี้
นางอ้วนซ่อมรื้อใหม่หมดเลยค่ะเมื่อกี้ ตัดแต่ง
เฮ้ยออกมาออกมาคนนั้นน่ะ ถ่ายรูปน่ะ
ไป โอ้
อ้าว เป๋เป๋เป๋แต่ไกล
โอ้
โอ้ เป๋แต่ไกล
สมกับเป็นสาธุเก้าเก้านะคะนำโด่งเป็นที่หนึ่งเลย อ่ะกลุ่มต่อไป.